กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ตรงกับวันแม่แห่งชาตินะฮะก็ท่านผู้ชมหลายๆคนหลายๆท่านก็คงกลับไปกราบแม่แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับจะไปพบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะเพราะท่านเป็นผู้สูงอายุก็ต้องใส่แมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆนะครับตรงนี้อ่ะเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้คุณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนวันนี้ก็ทุบสถิติ new high ครับเรามาดูตัวเลขในเรือนจำกันสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนและก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยยืนยันด้วยผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างเดียวเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด คนและเรามีผู้เสียชีวิตณวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดท่าน ผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่หนึ่งเมษายนมาจนถึงณวันนี้ หกพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คนนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแต่ถ้าถามว่า new high เนี่ยตั้งแต่หนึ่งสิงหามาจนถึงณวันนี้คุณรู้ไหมว่าเรามี new high ไปแล้วกี่รอบเรามี new high ไปแล้วสี่รอบวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดล่าสุดคือวันที่สิบสองทุบสถิตินะยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยปาไปสี่รอบก็ต้องรอดูแล้วกันว่าสิ้นเดือนนี้จะเท่าไหร่นะครับส่วนข้อมูลเรื่องของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเขาเปิดเผยอย่างนี้ว่าแนวโน้มตัวเลขผู้ป่วยหายกลับบ้านเนี่ยเริ่มมากกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะเขาบอกว่าส่งสัญญาณว่ามีเตียงเพียงพอลดความกดดันกับบุคลากรทางการแพทย์เขาบอกปัจจัยที่ทำให้การล็อกดาวน์นั้นมีประสิทธิภาพเนี่ยโดยเฉพาะความร่วมมือของประชาชนทุกคนนอกจากนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะมีเตียงสำหรับผู้ป่วยมากขึ้นนะฮะเพื่อรองรับผู้ป่วยรายใหม่ซึ่งมีการลดความกดดันให้กับบุคลากรทางการแพทย์ดูจากจำนวนผู้ป่วยสะสมจำนวนเนี่ย เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดสิบแปด รายแต่ผู้ป่วยหายกลับบ้านเนี่ยก็มีมากถึง ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยสิบสี่ รายก็เหลือจำนวนผู้ที่รักษาในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะส่วนตัวผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะปัญหาจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ผู้ป่วยหายกลับบ้านปัญหาจริงๆคือคุณจะทำยังไงไม่ให้มันมีผู้ป่วยมากขึ้นกว่านี้ไม่ใช่คุณจะไปบอกว่าหายป่วยกลับบ้านเท่านี้นะตรงนี้นะเจ็ดแสนกับห้าแสนเนี่ยเหลือสองแสนหายกันเฮ้ยมันไม่ถูกเป็นความคิดตรรกะที่มันป่วยถ้าคุณลดลำดับผู้ติดเชื้อให้ลดลงเนี่ยจำนวนหายป่วยกลับบ้านมันก็จะเยอะขึ้นเตียงมันก็จะเยอะขึ้นไม่ใช่คุณถ่ายตรงนั้นไปตรงนี้มาเติมมันก็ค่าเท่ากันความมั่นคงต้องมาก่อนความสุขทุกข์ของประชาชนอย่างนั้นหรือเปล่าคุณก็ต้องไปเลือกเอาแล้วกันนะฮะว่าคุณจะบริหารอะไรก่อนม็อบก็ปล่อยเข้าไปเถอะเขาจะไปทำอะไรก็ปล่อยเข้าไปคุณมีหน้าที่แค่ตามเก็บภาพถ่ายตามเก็บรูปภาพวิดีโอแล้วคุณก็ออกหมายเรียกเข้ามาก็สิ้นเรื่องถ้าเขาจะต้องไปเผาอะไรแต่ถ้าคุณไปสร้างเงื่อนไขว่าคุณจะต้องเอาคอฝอไปยืนด่านหน้ามาถึงกูไม่พูดเลยยิงแม่งก่อนเลยโป้งนึงมันก็เป็นการสร้างเงื่อนไขในการปะทะกันอยู่ดีฝากไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ